งานราชการนั้นต้องอาศัยความรู้3ส่วนในการปฏิบัติ คือความรู้ในหลักวิชาที่ถูกต้อง แม่นยำ ลึกซึ้ง กว้างขวาง ความรู้ในการปฏิบัติบริหารงานตามภาระหน้าที่ และความรู้คิดวินิจฉัยที่ถูกต้อง ด้วยเหตุผล หลักวิชาและหลักธรรม ข้าราชการทุกคนจึงต้องสร้างสมอบรมความรู้ทั้ง3ส่วนนี้ให้สมบูรณ์พร้อม อย่าให้บกพร่องในส่วนใดเป็นอันขาดจะได้สามารถปฏิบัติงานให้บรรลุผลเป็นประโยชน์ที่แท้ทั้งแก่ประเทศชาติและประชาชน พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต วันที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2563วันที่ 1 เมษายนของทุกปีเป็นวันข้าราชการพลเรือน วันแห่งความภาคภูมิใจของข้าราชการไทย และยังเป็นวันที่มีการยกย่องเชิดชูเกียรติข้าราชการพลเรือน ที่มีผลการปฏิบัติงานดีเด่น เพื่อเป็นเกียรติขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานแก่ข้าราชการ
ครับในการทำงานนะครับผมคิดเสมอว่าที่ทำงานของผมเนี่ยก็คือที่ที่ประชาชนเดือดร้อน และโต๊ะทำงานที่เราควรจะนั่ง คือนั่งอยู่ในหัวใจของพี่น้องประชาชน นั้นสิ่งที่เรายึดปฏิบัติที่สุดก็คือการทำงานที่ตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชน และสิ่งที่เราปฏิบัติคือต้องรู้พื้นที่ รู้จักคนและที่สำคัญที่สุดคือรู้จักงานครับที่เราทำการที่เรารู้จักพื้นที่รู้จักคนแล้วรู้จักงานจะทำให้งานสำเร็จและก็ไปตรงตามวัตถุประสงค์ทุกประการครับ หัวใจของการทำงานในระดับอำเภอเนี่ยคือ area ครับหรือพื้นที่งั้นงานทุกงานที่มาลงในพื้นที่ครับเราก็ถือเป็นงานที่ทำให้ต้องให้งานทุกงานสะดวกที่สุด รวดเร็วที่สุดนะครับแล้วก็ตอบสนอง ที่สุดโดยหัวใจสำคัญของเราคือการทำให้พี่น้องประชาชนมีความสุขมากขึ้นมีความทุกข์น้อยลงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะข้าพเจ้านะคะแพทย์หญิงชินนาถพวงสายใจแพทย์ประจำโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะก็ มีหลักการในการทำงานนะคะคือการครองตนค่ะ ข้าพเจ้านะคะก็จะปฏิบัติตามหลักธรรมของศาสนานะคะมีจริยธรรมในการทำงานค่ะแล้วก็มีหลักในการทำงานครองคนนะคะคือเป็นตัวอย่างที่ดีของ บุคลากรในโรงพยาบาลและในองค์กรค่ะดูแลทุกคนด้วยความเสมอภาคนะคะเท่าเทียมกันนะคะการครองงานก็คือต้องมีการทำงานอย่างมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานและทำงานให้อย่างคุณภาพนะคะเพื่อประโยชน์ของคนไข้เป็นที่ตั้งนะคะสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ยึดมั่นนะคะในตลอดชีวิตการทำงานของข้าพเจ้าจะต้องทำดีอย่างนี้ตลอดไปค่ะ
ดิฉันนางสาวธิติมันแก้วขาว พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ หัวหน้างานป้องกันและควบคุมการติดเชื้อโรงพยาบาลกำแพงเพชรนะคะ ในการทำงานในทุกๆวันดิฉันจะยึดหลักของการให้และก็เป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงาน ดังนั้นในฐานะของพยาบาลที่ป้องกันควบคุมการติดเชื้อจะต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานเนี่ยจะต้องเกิดการเรียนรู้นะคะ แล้วก็แบบอย่างที่ดีตามรอยพระยุคลบาท เพื่อให้งานเนี่ยเกิดที่มีความสุข แล้วก็เกิดผลสัมฤทธิ์ สิ่งที่โชคดีตามมาที่ดิฉันได้พบอยู่เสมอก็คือการที่มีผู้บริหารที่ให้การสนับสนุนและเข้าใจในการทำงาน ถ้าเราไม่มีผู้บริหารที่ดีแล้ว เราจะไม่สามารถที่จะทำงานได้อย่างดีจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
ดิฉันนางสาวประโลมพลาพล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงพิไกรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต1หลักในการทำงานของข้าพเจ้านะคะในการเป็นผู้บริหารโรงเรียนบ้านบึงพิไกรหลักก็คือเราจะทำงานโดยการทำงานแบบมีส่วนร่วมมีความเป็นพี่เป็นน้องเราจะใช้หลักเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันทุกอย่างจะอยู่ในการตัดสินใจร่วมกันพอได้รับรางวัลนะคะอันดับแรกคือความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็รู้สึกยินดีแล้วก็มีกำลังใจในการที่จะทำงานต่อไปค่ะ